จะดีจะชั่วไม่ได้อยู่ที่ใครค่ะ แต่อยู่ที่ตัวคุณทั้งหมดค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเลือกเส้นทางของคุณเองนั่นเองค่ะ คุณรู้ไหม หลายๆคนนะคะ เลือก เส้นทางผิดค่ะ หลายๆคนนะคะ เลือกเส้นทางผิด แต่หลายๆคนนะคะ กลับมาได้จากเส้นทางผิดอันนั้น เพื่ออะไรคะ เพื่อมาปรับปรุงตัวเอง เพื่อแก้ไขตัวเองว่าอ๋อฉันเดินผิดทางนะ ให้ฉันเดินทางใหม่ค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าสมมุติว่าเรายังเดินอยู่ในทางเดิม แล้วทำแต่แบบเดิมๆค่ะ แล้วไม่เปลี่ยน ยังไงมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่ายังอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเอง คุณเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเอง ต้องจำเอาไว้เลยนะคะ ว่าตัวเราเป็นคนกำหนดชีวิตเราเอง ไม่มีใครที่เขาจะสามารถมากำหนดชีวิตเราได้ เพราะว่าเราไม่อนุญาตให้ใครมากำหนดชีวิตเรา เราเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองนะคะ เดินทางด้วยตัวเอง เรารู้อยู่แล้วอันไหนผิดอันไหนถูก เรารู้อยู่แล้วอันไหนที่เราจะต้องเดินไปหรือจะต้องถอยห่าง เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรอยู่ เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเนาะ แต่บางทีค่ะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะ บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเรานะคะ แสดงกิริยาสีหน้าออกมาแล้วทำให้เพื่อนๆคนรอบข้าง หมองเศร้าไปกับเราด้วย อันเนี้ยโค้ชยอมรับตัวเองค่ะว่าโค้ชอาจจะแสดงสีหน้าแต่แสดงสีหน้าโดยที่ตัวของโค้ชเองไม่รู้ตัวนั่นเองนะเนาะแต่เราสามารถที่จะปรับปรุง เราสามารถที่จะแก้ไขได้เหมือนกับทุกๆคนค่ะ ทุกๆคนก็สามารถแก้ไขและปรับปรุงได้เนาะถ้าคุณรู้ทาง คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณก็แค่แก้ไขไปต่อ แล้วทำมันพัฒนามันในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เหมือนที่โค้ชก็ พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เรียนรู้ในทุกๆวัน แบ่งปันในทุกๆวัน เพื่อให้หลายๆคนนะคะ ได้ตื่นรู้เหมือนกับโค้ชนั่นเองค่ะ ลองไปทำดูนะคะ โค้ชอุ้มชลินีรุ่นพี่ออนไลน์สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ